สวัสดีครับวันนี้จะมานำการยืด แบบ Active ครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพกต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง และไหล่ลำตัวด้านหลัง เราจะ นั่งคุกเข่ากันก่อนนะครับ ให้ลำตัวตั้งตรงส่วน ข้อเท้าให้ชิดกับพื้นครับ ชันเข่าขวาขึ้นมาครับ แล้วลำตัวตั้งตรงประสานมือ ยืดไปด้านหน้าแล้วโน้มตัวตามไปครับ ค้างไว้ 10-15 วิครับ
แต่คนลงมา
ครับ ข้อแนะนำของท่านี้คือเข่าจะต้องที่เข่าที่อยู่ด้านหน้าจะต้อง ไม่เลยข้อเท้าไปนะครับ ท่าต่อไปจะเป็นการเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกลำตัวด้านหน้า อกไหล่และไหล่ด้านหลังครับ เราจะจัดท่าทางคล้ายกับท่าแรกครับคือ นั่งชันเข่าครับ แล้วยืดแล้วเหยียด สะโพกไปด้านหน้าครับ ประสานมือ แอนตัวไปด้านหลัง นับ 10-15 วิค้างไว้ครับ
ได้
ข้อแนะนำของท่านี้ก็เหมือนท่าที่แล้วครับ คือ อย่าให้เข่าด้านหน้าเลยปลายเท้าครับ ท่าที่3จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้า ต้นขาด้านใน ลำตัวด้านข้าง และลำตัวด้านหลังครับ เราจะ คุกเข่าลง แล้วก้าวขาซ้ายมาข้างหน้า ฉีกออกประมาณ 45 องศาครับ เอา แขนขวา อ้อมไปจับที่ข้อเท้าซ้ายครับ ค้างไว้ประมาณ 10-15 วิครับ ข้อแนะนำของท่านี้ก็ขณะบิดลำตัว ให้ก้มศีรษะลงไปด้วยนะครับ ต่อไปท่าที่ 4 เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้าสะโพกด้านหลังต้นขาด้านในเชิงกรานอกไหล่ และลำตัวด้านหน้าครับ เราจะให้ผู้ยืดนั่งคุกเข่าลงกับพื้นครับ ลำตัวตั้งตรงและ ข้อเท้าลากไปกับพื้น เราจะให้เข่าก้าวขาซ้ายขึ้นมาครับ ให้ตั้งกับพื้นแล้ว เอาขานอน เอาขาวางลงกับพื้นครับโดยจะเหยียดลำตัวมาด้านหน้าอีกครับ แล้วจะให้ เอาแขน แตะสะโพก เรายืดลำตัวไปด้านหลังค้างไว้ 10-15 วิครับ ครับ ข้อแนะนำของท่านี้คือพยายามเหยียดสะโพกและขาไปด้านหลังให้มากที่สุดครับ ต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อแบบ passive นะครับหรือแบบมีผู้ช่วย ท่าแรกของการยืด passive ก็คือการยืดกล้ามเนื้อปลายแขนด้านหลังและหลังมือนะครับ ให้ผู้ยืดยื่นแขนมาด้านหน้าคว่ำฝ่ามือลง ให้นิ้วทั้งหมดชี้ลงไปด้านล่างครับส่วนผู้ ให้การยืดก็จะจับไว้ที่ฝ่ามือ และดัน เข้าหาตัวของผู้ถูกยืดครับ ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีครับ ท่าต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อปลายแขนด้านหน้าและฝ่ามือนะครับ ท่าทางการจัดร่างกายจะเหมือนกันกับท่าเมื่อกี้นะครับ แต่จะหงายฝ่ามือขึ้นครับแล้ว จับฝ่ามือของผู้ถูกยืดแล้วดันไปด้าน ค้างไว้ประมาณ 10-15 วิเหมือนกันครับ ทำเช่นเดียวกันในด้านตรงข้ามครับ ข้อแนะนำของสองท่านี้นะครับก็คือ เราจะไม่งอศอกนะครับของผู้ถูกยืดเพราะจะทำให้ กล้ามเนื้อ ไม่ถูกยืด ครับท่าต่อไปเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้าสะโพกด้านหลังก้นขาด้านในเชิงกรานลำตัว ด้านหน้าครับ อกแล้วก็ไหล่ด้านหลัง การจัดร่างกายจะเป็น คล้ายๆกับท่าที่4นะครับ คือนั่งคุกเข่า ก้าวขาซ้ายมาข้างหน้า แล้ว วางขาราบไปกับพื้นนะครับ ครับ เราจะประสานมือ แล้วก็ เหยียด ไปด้านหลังครับค้างไว้ประมาณ 10-15 วิครับ ครับ ข้อแนะนำของท่านี้คือให้เหยียดสะโพกและขาไปด้านหลังลำตัวให้มากที่สุดครับ ขอบคุณครับ